ทุกท่านค่ะ ชื่อนวลนภา ยุคันตพรพงษ์ชื่อทางธรรมเย็นน้อมพุทธชื่อเล่นจิ๋วเป็นจิตอาสาประจำสวนป่านาบุญ3ปทุมธานีคลองหลวงคลอง3ค่ะ เป็นนักศึกษา อริยปัญญาโทสถาบันวิชชาราม และกำลังศึกษาปริญญาเอกคณะพุทธศาสตร์สาขาพระไตรปิฎกศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วันนี้ขอโอกาสส่งการบ้านค่ะ การบ้านเรื่องของการรู้พักรู้เพียรเมื่อวานมันเกิดอาการตาแดงขึ้นมาข้างซ้ายอีกแล้วค่ะ <laughs> ก็เข้าใจถึงวิบากกรรมนะคะ ว่าเราชดใช้ยังไม่หมดแน่เลยที่ไปจิ้มตาปูมาตั้งแต่สมัยเด็ก ช่วงหลังๆนี้เขาก็ไม่ได้มาเตือนแล้วนะ เพราะว่าเราก็รู้ว่าเป็นการยินดีที่ต้องชดใช้วิบาก แล้วก็ มันก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้กลัวโลกธรรม สมัยก่อนนี่พอแดงปุ๊บนี่จะกลัวไม่สวยละ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย แล้วก็คือ มันอยู่บนใบหน้าเราก็ดีแล้ว จะได้ เป็นการเตือนสติว่าเราทำอะไรเยอะไปแล้ว เพราะว่าเมื่อวานช่วงนี้จะมีการทั้งซูมทั้ง เสียบหูฟัง telephone call คือมันเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งช่วงแต่เช้ามืดเนี่ยการบ้านโรงเรียนของหนูพร้อมกันก็มีการเข้าห้องพุทธชนะทุกข์วันก็รู้นะคะว่ามันก็เยอะอยู่นะ แล้วก็มันก็สะสมความร้อน แล้วก็อยู่กับเครื่องมือสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์อะไรที่เราต้องเป็นคนฝ่ายติดต่อสื่อสาร ก็ยังไม่วายช่วงบ่ายนี่สายด่วนก็ยังไป เข้าร่วมในการอ่านบททบทวนธรรม พอถึงเย็นน่ะตายแล้วตาเราแดงขึ้นมาเลย ถ้างั้นเนี่ยมันต้องตัดรอบแล้วทุกทีเนี่ยจะต้องฟังธรรมะพาพ้นว่าขออัญเชิญอาจารย์เนี่ยคือจะฟังอย่างเดียว แต่ว่าก็ไม่ทิ้งธรรมนะคะ ก็คือเปิดเข้าซูมแล้วก็ฟังอาจารย์ แต่ว่าขอหลับตา หูก็ยังมีฟังเสียงของพ่อท่านด้วยนะคะ เพราะว่ารุ่นพี่ก็ฟัง ทางบุญนิยม เราตอนนี้มันถึงเวลาที่เราต้องพักสายตาแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ใช้สายตาเยอะในการที่จะเขียน เรื่องของสาระนิพนธ์ของตัวเอง แล้วก็ช่วยตรวจงานของรุ่นน้องป.โททั้งหลายที่จะมาให้ทำทั้งแบบสอบถามทั้ง เรื่องของ บทความต่างๆ มันก็เลยใช้สายตาเยอะจนตอนนี้มันแดงขึ้นมาข้างซ้าย เมื่อคืนตัดรอบ แล้วก็รู้พักรู้เพียรนอนฟังอาจารย์ ก็ได้ผลนะคะ แล้วก็เรามีสติก็รู้ก็ใช้วิธีใช้น้ำสมุนไพรในตัวนี้แหละโปะ ประคบโปะไป ก็ดีขึ้นตามลำดับเลยค่ะแล้วก็เช้ามาหายอาการเลยนะคะแต่เนี่ยเอาอีกแล้วค่ะเพราะว่าเช้านี้เข้าอีกแล้ว2ห้อง มันเขาก็มาเตือนเพราะว่าสิ่งที่เนี่ยค่ะพอเรามาอ่านเรื่องกายกับเรื่องจิตใช่ถึงแม้เราจะแยกแล้วแต่ว่ามันก็ต้องมีการรู้พักรู้เพียรนะคะก็เลย เกิดกิเลสก็แบบปากก็บอกขอครูเลยว่าถ้างั้นเราขอย้ายวันที่จะมีการเรียนได้ไหมคะเพราะว่าพอเจอวันพฤหัสที่จะมีเรื่องของการเรียนภาษากับสภาวธรรมเนี่ยก็มันรักพี่ฉันใดเนาะเพราะว่าอีกห้องนึงก็เรื่องของสภาวธรรมอีกห้องนึงก็เรื่องของการที่เราจะรู้ในเรื่องของปริยัติที่เป็นภาษาฉะนั้นเนี่ยก็เลยขอ ล้างความกลัว กล้าที่จะขอครูว่าขอย้ายวันนะคะ <laughs> เพราะว่าจะมีวันหยุดของอีกห้องนึงฉะนั้นก็เลยมัน รู้สึกว่าถ้าเราไม่มีการที่จะ มาพบในทางสายกลางที่ถูกตรงเนี่ยกายที่เราใช้มากไปเนี่ยจิตเนี่ยถึงแม้เราจะมีความปิติอิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสตลอดแต่ถ้ากายมันไม่ไปมันต้องพักแล้วก็เลยเนี่ยค่ะตอนนี้ก็เลยขอส่งการบ้านเรื่องของการรู้พักรู้เพียรแยกกายและจิตคือเรารู้ค่ะตรวจสอบดูแล้วก็ยังต้อง ชดใช้วิบากกรรมไปแล้วก็รู้ถึงประโยชน์และโทษดีค่ะแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวจะต้องขอพักสายตาก็จะขอฟังอย่างเดียววันนี้ขอโอกาสส่งการบ้านประมาณนี้ค่ะครู
ค่ะอนุโมทนาค่ะพี่เจ๋ว พี่เจ๋วได้ทำเต็มที่แล้วล่ะค่ะค่ะประมาณแล้วมันก็อาจจะมีช่วงเป็นช่วงๆแล้วเราก็ประมาณให้พอเหมาะ ค่ะ มีความสามารถมากเลยนะคะฟังได้หลายๆห้องในเวลาเดียวกัน
มันใช้วิธีเอาที่เสียบหูฟังอ่ะก็เนี่ยมันก็ลงไม่รู้ตัวเลยเนี่ยเช้านี้ไปอีกแล้วพอมันเข้าหูซ้ายก็จริงแต่มันมาลงที่ตาซ้ายด้วยที่มีปัญหาอยู่ เนี่ยอันนี้เขาก็จะเคืองขึ้นมาคือยังไม่ถึงขนาดแดงนะแต่นี่คือการเตือนถ้าเรายังแบบยึดอยู่ยังจะเอาอยู่ก็จะไม่ได้สุขที่ไม่ได้ดังใจหมายอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ตอนนี้ก็เลยต้องมาประมาณด้วยค่ะต้องรู้การประมาณที่พอเหมาะด้วยก็เลยโอ้โหมันจะต้องมีหลายสิ่งหลายอย่างมาประกอบตอนนี้ก็โอเคโอเคค่ะเราแยกจิตแยกกายได้นะแต่คราวนี้ถ้ากายมันไม่ไหวเนี่ยเราก็ต้องพักให้ได้ด้วยอะค่ะแม้ว่ามันยังยากอยู่ยังจะขอนู่นนี่แต่มันเมื่อถึงเวลาวางก็วางเมื่อคืนได้เห็นอาการวางของตัวเองจริงเลยว่าขอนอนฟัง แต่พอรู้สึกดีขึ้นมานะคะเอาอีกแล้วจะขอมาขอโน้ต <laughs> จะขอเขียนคือเราจะบันทึกในมือถือด้วยมันก็ร้อนอีกอะค่ะต้องบอกว่าเฮ้ยนี่แกยังไม่พออีกเหรอคือจะเอาให้ตาบอดหรือไงคือต้องมาด่ากิเลสตัวเองด้วยค่ะครูรุ <laughs> ค่ะ
ค่ะสาธุค่ะอนุโมทนาค่ะ ต่อไปเป็นอาบุญนาค่ะอาบุญนาบุญศรีค่ะ
ค่ะ